อ้อนะ คือครูผู้ล่วงลับไปแล้วที่มีจิต
เตรียมสัมผัสความหลอนสั่นประสาท กับภาพยนตร์ที่สิพาหมู่เจ้า ดำดิ่งสู่ความเชื่อในโลกเร้นลับของหมอลำ แต่เมื่อมีคนลบหลู่ความศรัทธา จึงนำไปสู่หายนะที่คาดบ่ถึง
เฮาแนมบ่เห็น
ค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความเชื่อ
กับวงเฮามื้อนี้
คายอ้อ
ย้อนคายอ้อ
ลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์
ยอมรับซะว่ามึงกับกูคายอ้อ
17 กรกฎาคมนี้ ในโรงภาพยนตร์ อย่าเชื่อจนกว่าจะได้เบิ่ง